สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ศึกมวยดีวิถีไทยครับวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 นะครับกดหมายเลข 27 เริ่มถ่ายทอดสดเวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง 6 คู่ในรายการครับถ่ายทอดสดประมาณ 4 คู่หลักๆนะครับแต่ว่าคู่เอกจะอยู่ในคู่ที่ 3 นะครับผมก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ 4 คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง 8 นะครับพอได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ ก็ชั่งน้ำหนักก่อน 1 วันนะครับ ประมาณ 4 ทุ่มนะครับก็ต่อยอีกวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ 4 คู่ในรายการคู่เอกก็มาแทนทั้งคู่นะครับ ก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์เดี๋ยวไปอัปเดตคู่มวยทั้ง 4 คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อน คู่แรกประจำรายการครับโรโบคอปสสุวรรณลัยครับพบกับเจ้ากำไลหยกเล็ก สวนอาหารปีกไม้ครับคู่นี้107ปอนด์นะครับ คู่ที่ 2 คู่นี้เป็นการชิงแชมป์รุ่น 108 ปอนด์ของมวยดีวิถีไทยนะครับหยกเพชรศิษย์พัฒนานะครับพบกับเจ้าเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับ108 ปอนด์คู่ที่ 3 คู่เอกประจำรายการครับคู่นี้มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับเจอกันเป็นภาคที่ 3 นะครับก้าวศาสตราสจวิชิต8ริ้วครับพบกับเจ้าแสนสิริมรัตนบัณฑิตครับ154 ปอนด์เป็นน้ำหนักปล่อยๆเลยนะครับส่วนคู่ที่ 4 ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดครับเจ้าเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับพบกับปั้นทองสวนสุนันทายิมครับเวทพิกัด 112 ปอนด์ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ครับด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดครับด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เรทราคายังไม่เปิดนะครับเอาทัศนวิจารณ์น้ำหนักก็แล้วก็ฟอร์มหลังของข้อมูลมวยทั้ง 4 คู่ไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวถ้าเรทเปิดยังไงผมจะรีบอัปเดตลงให้หน้าเพจ Facebook เลยนะครับแฟนมวยก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ คู่แรกประจำรายการนะครับเป็นโรโบคอปสสุวรรณรันนะครับพบกับเจ้า กำไรหยกเล็กสิทธิ์กำไรหยกครับคู่นี้107ปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดง โรโบคอปสสุวรรณรันนะครับ มวยสปป.ลาวนะครับซ้อมอยู่ที่สสุวรรณรันนะครับ วัย 28 ปีนะครับก็เด็กดองก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอายุอานามเนี่ยจะ 30 ปีแล้วแต่ว่ารูปร่างช่วงชกก็ตัวเล็กมาก ต่อยแต่กับมวยเด็กรุ่นหลานเลย ก็เป็นมวยวัย 28 ปี 150 เตี้ยสั้นเตะขาเจาะยางต่อยหมัดวงในล็อกลัดมัดตีปั้มตีทะลุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับหัวจิตหัวใจดีนะครับแต่ว่าต่อยมวยมาน้อยนะประมาณ 30 กว่าครั้งเอง มีชนะยก 2 สมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลที่กองทัพอากาศแพ้เคนแจ็คสันมวยไทยที่กองทัพอากาศ ล่าสุดชนะยก 4 ยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับ 29 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับกำไรหยกเล็กสิทธิ์กำไรหยกแดนชัยสวนอาหารปีกไม้ตัวเดียวกันนะครับมวยจากโคราชซ้อมอยู่ที่สระบุรีที่ค่ายสวนอาหารปีกไม้นะครับ 18 ปีครับ167พื้นเพเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องครับวงในมีลูกขวางวันนี้ได้ใหญ่ได้เวทได้เปรียบเกือบจะทุกอย่างเลยวันนี้ มีชนะเพชรทองเก้าพัชรยิมครับที่จิตเมืองนนท์ครับแล้วก็มาชนะน็อกยก3โตโต้เกียรติวานามครับที่กองทัพอากาศล่าสุดครับมาชนะคะแนนเจ้าราชสิงห์สิทธิ์คุณมะที่กองทัพอากาศดอนเมือง1 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ไอ้เจ้ากำไรหยกเล็กเนี่ยถามว่าหัวใจดีไหมก็หัวใจดีนะมีไฟต์หนึ่งอ่ะที่ต่อยกับเจ้าโตโต้หรือว่าเพชรทองเก้านะ น่าจะต่อยกับโตโต้อ่ะที่โดนนับ8ก่อนอ่ะแล้วก็กลับมาชนะน็อกอ่ะก็เป็นมวยที่บู๊สู้ดีเหมือนกัน น้ำหนักนะครับชั่งเมื่อวานนะโรโบคอปเนี่ยปล่อยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับปกติ100 ปอนด์เนี่ยยังต่อยได้นะผมว่าประมาณ101 102เนี่ยยังต่อยได้วันนี้ปล่อยมาต่อย107เลยถือว่าตัวเล็กด้วยแล้วก็ปล่อยเวทขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ ดูจากรูปร่างช่วงชกก็อย่างที่เห็นครับเล็กกับใหญ่เลยแต่ว่าโรโบคอปก็จะได้หนาหน่อยมา 106.6 ขาด 0.4 ครับส่วนกำไรหยกเล็กวันนี้ 106.3 ขาดไป 0.7 น้ำหนักคู่นี้ก็โรโบคอปจะได้เปรียบน้ำหนักหน้าตาชั่งเมื่อวานนะประมาณ 0.3 แต่ว่าเวทน้ำหนักปล่อยๆคู่นี้เนี่ยกำไรหยกเล็กใหญ่กว่าประมาณ4 กิโลอะ โรโบคอปเนี่ยประมาณ48 48 49 ไม่เกินนี้ส่วนกำไรหยกเล็ก53 54 กิโล โอ้ใหญ่กว่ากันค่อนข้างเยอะครับแล้วก็รูปร่างช่วงชกได้ใหญ่ด้วยอยู่ที่กำไรหยกเล็กวันนี้ถ้าไม่ถอดใจวันนี้อาศัยความใหญ่นะบทเบียดเสียดสีเข้าไปมากยกเนี่ยผมมองว่าวันนี้ดีกว่านะวันนี้ซื้อไปที่มวยตัวใหญ่ครับจะชนะโรโบคอปส.สุวรรณลัย คู่ที่2ขอไปครับคู่ที่2เนี่ยเป็นการชิงแชมป์108 ปอนด์นะครับแชมป์ มวยดีวิถีไทยนะครับหยกเพชรสิทธิพัฒนาพบกับเหนือธรณีพุทธประชาชื่น108 ปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อนครับ ฝ่ายแดงก็คือเจ้าหยกเพชรสิทธิพัฒนาหยกเพชรสิทธิผู้ใหญ่คำล่าตัวเดียวกันนะครับหยกเพชรตัวนี้ก็ มวยเพชรบูรณ์ซ้อมสอบุญมีฤทธิ์19 ปีครับ166 เซนติเมตรครับพื้นเพก็เป็นมวยประเภทมวยซ้ายมวยบู๊เลยครับมีทั้งนอกทั้งในครับต้นๆก็เล่นฝีมือได้ส่วนวงในก็เดินจับล็อกลัดมัดตีปั๊มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีลูกหนักลูกแรงลูกบู๊ลูกสู้ดีครับ3 ไฟหลังสุดมีแพ้ศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่กองทัพอากาศชนะเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่กองทัพอากาศชนะชาย8 BCK ยิมครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับเมื่อวันที่22 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่ชกเหนือธรณีพุทธประชาชื่นศิษย์กำนันลือช5พยัคฆ์ตัวเดียวกันมวย101ครับซ้อมศิษย์กำนันลือที่จังหวัดชัยนาทนู่นแหละครับ15 ปี165พื้นเพเป็นมวยเข่าฝีมือครับ3 ยกไม่มีอะไรหรอกตั้งโต้อย่างเดียวแต่ยก4เนี่ยจะเป็นยกเก่งเลยมาต่อยที่นี่ไว้3 4 5ประมาณ5ไฟเนี่ยถือว่าชนะรวดเลยนะเจ้าเหนือธรณีแล้วก็อย่างที่เราเห็นครับยก4จะเป็นยกที่เก่งของเขาเลยก็ว่าได้ครับเป็นยกที่เดินจับปั้มตีวงในแต่ว่าวันนี้มาเจอมวยเข่าเหมือนกันก็ต้องดูว่าจะผ่านได้หรือเปล่า 3 ไฟต์หลังสุดครับมีชนะแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่กองทัพอากาศชนะแป๊บซี่ที่กองทัพอากาศอีกครั้งครับล่าสุดมาแทนทั้งคู่นะครับมาชนะคะแนนเจ้าเพชรทองเก้าพัชระยิมที่กองทัพอากาศ29 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับพูดถึงอาวุธมวยเนี่ยเข่าชนเข่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่เหนือธรณีอย่างที่เราเห็นน่ะเจ้าเหนือธรณีเนี่ยต่อยที่นี่บรรยากาศราคาค่อนข้างดีสูสีคู่ขี้ถึงเป็นรองก็ยังชูสวนชนะก็ยังมีอ่ะเหนือธรณี วันนี้เนี่ยเหนือธรณีเนี่ยต้นๆน่าจะตั้งโต้เหมือนเดิมอ่ะแล้วก็ไปเร่งยก4จับตีปั้มตีวงในเนี่ยผมมองว่าคู่นี้เนี่ยเหนือธรณีดูเหลื่อมๆนะส่วนหยกเพชรจะได้ลูกหนักลูกแรงจังหวะตีนต้นอ่ะก็ลุ้นได้ครับแต่ว่าเสียดสีปะทะกันไปมากยกเนี่ยเหนือธรณีวันนี้เวทใหญ่กว่าประมาณ2กิโลนะ คู่นี้เนี่ย ชอบที่เหนือธรณีนะแต่ก็คู่นี้ถือว่าคู่ขี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นมวยอีกคนหนึ่งเป็นมวยบู๊เข่าอ่ะส่วนเหนือธรณีเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือเข่าแต่เราเห็นหลายไฟแล้วว่ายก4เนี่ยเป็นยกที่เก่งของเหนือธรณีเลยแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศหน้าเสือราคาดีมากๆครับต่อยที่นี่ ออกไปที่เหนือธรณีครับจะชนะหยกเพชรสิทธิพัฒนา คู่ที่3คู่เอกประจำรายการครับคู่นี้มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับกล้าวศาสตาสจวิชิต8ริ้วพบกับแสนสิริมรัตนบัณฑิตครับคู่นี้154ปอนด์น้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่เลย กล้าวศาสตาเนี่ย มีรายการอาทิตย์หน้านะครับส่วนเจ้าแสนสิริมีรายการอีก2อาทิตย์นะครับก็ดึงมาก่อนทั้งคู่เลยเจอกันมา2ครั้งครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละครั้งนะครับ3ไฟ ฝ่ายแดงครับกล้าวศาสตาสจวิชิต8ริ้วหรือว่าเพชรสายฟ้าเดิมนั่นแหละครับมวย101ซ้อมกอกัมปนาท27ปี172จังหวะฝีมือนอกได้ในดีครับความเป็นมวยเชิงชกจุกจิกชกยากเลย ก็มีทั้งนอกทั้งใน แพ้แรมโบ้มรัตนบัณฑิตต่อยมวยซูเปอร์แชมป์นะครับ แล้วก็มาแพ้อามานโมลาดีนักชกชาวอิหร่านที่ LWC ซูเปอร์แชมป์ ล่าสุดก็มาชนะคะแนนแสนสิริมรัตนบัณฑิตคู่ชกในวันนี้นะครับที่กองทัพอากาศดอนเมือง29 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่ชกแสนสิริมรัตนบัณฑิต PK แสนชัยมวยไทยยิมครับมวยอยุธยานะคือแฝดคู่นี้เนี่ยซ้อมคนละที่กันนะตัวนี้เนี่ยซ้อมอยู่ที่ยิมพระราม3นะครับ33 ปีนะครับก็168เป็นมวยขวาเปิดเกมประเภทหัวใจเกินร้อยยิ่งเดินยิ่งโดนครับยิ่งโดนยิ่งเดินตัวนี้ บูดุดันครับกล้าออกกล้าแลกกล้าชนชนะยอดขุนทัพสกสุไหงยิมที่ก็อ้อมน้อยชนะยอดขุนทัพสกสุไหงยิมที่บาซ่ารัชดา2-1เสียงนะครับแล้วก็แพ้เพชรสายฟ้าสจวิชิต8ริ้วที่กองทัพอากาศ29 ธันวาคมที่ผ่านมาขาดร้อยนะวันนั้น คู่นี้ถ้าพูดถึงความเป็นมวยฝีมือเนี่ย ก้าวสาตาดีกว่าค่อนข้างเยอะ ทั้งนอกทั้งในคือครั้งแรกเนี่ยแสนสิริชนะมาได้เพราะว่าก้าวสาตาเนี่ยหมดแรงนะครับแล้วก็เจอกันครั้งล่าสุดในก้าวสาตาชนะมาได้แบบเกือบจะม้วนเดียวนะ ผมมองว่าก้าวสาตาไฟล่าสุดถ้าไม่ติดถอยหนีเยอะจนเกินไปเนี่ยมีโอกาสม้วนเดียวจบสูงมากเพราะว่าดูจากฝีมือแข้งตีนนอกเนี่ยถือว่าดีกว่าค่อนข้างเยอะวงในจังหวะไล่แขนจังหวะดักเสียบดักแทงก็ถือว่าดีกว่า คู่นี้น้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่นะครับเพราะว่ามาแทนนะครับปล่อยมาต่อยทั้งคู่กระดูกมวยนะน่าจะมีหลักเกือบ300ทั้งคู่อ่ะ ส่วนตัวคู่นี้ก็ชอบไปที่เจ้ากล้าวสาตาสจวิชิต8 ริ้วครับทางมวยดีกว่าเข้าก่อนเห็นตัวก่อนครับมีโอกาสขยับขยายได้ ส่วนคู่ที่4ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดครับ เพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นพบกับปั้นทองสวนสุนันทายิมครับคู่นี้112 ปอนด์ประเภทชิงกันเกิดก็ว่าได้ครับ เพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นช5พยัคฆ์สนครตูมมวยศรีสะเกษซ้อมศรีกำนันหนึ่งที่ชัยนาท16 ปี165พื้นเพเป็นมวย ครบเครื่องครับนอกได้ในดีแต่ว่าเป็นมวยที่แรงปลายไม่ค่อยดีเท่าไหร่หัวจิตหัวใจก็ยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่นะยังใหม่ๆอยู่ตัวนี้เจอมวยที่บู๊เจอมวยที่เดินอัดเดินบทเดินบี้เข้าไปเนี่ยปลายๆเนี่ยถือว่าหายใจลำบากตลอดเลย3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ก็มีแพ้นอกยก2เสือขาวอาจศึกมวยไทยที่กองทัพอากาศ แพ้หยกเพชรศรีพัฒนาที่กองทัพอากาศแพ้หยกมณีสวนจากคาเฟ่ที่ราชดำเนิน เมื่อวันที่18 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่ชกปั้นทองสวนสุนันทายิมครับมวยจากชุมพรซ้อมสวนสุนันทาในกรุงเทพนี่แหละครับ19 ปีนะครับ175มวยขวาจังหวะฝีมือวงในมีลูกขวาง3ไฟหลังสุดก็มีเสมอเพชรภูมิสอบุญส่งที่ชุมพรชนะเทิดเกียรติ BCK ยิมที่กองทัพอากาศแพ้ซูเปอร์แบงค์พรฉิมพีที่กองทัพอากาศ3ยกดูดีมาก 4-5 เนี่ยก็หมดแรง คู่นี้ก็ปลายไม่ดีทั้งคู่นะครับถือว่าชิงกันเกิดก็ว่าได้ราคายังไม่เปิดนะครับเมื่อวานเนี่ย มาน้ำหนักขาดทั้งคู่นะไฟแดงเนี่ยขาด 0.1 นะครับส่วนเจ้าปั้นทองเนี่ยขาด 0.8 ปั้นทองได้ลอยกว่านะคู่นี้ตีนนอกเนี่ยคู่ขี้แหละ คู่ขี้อยู่ที่สภาพร่างกายอยู่ที่การยืนระยะทั้งคู่เลยส่วนตัววันนี้ชอบที่ปั้นทองนะชอบไม่มากดูเล่นดูประกอบแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปมวยรักมวยชอบ3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการนะครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน3ดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวชอบไปที่ เหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับคู่ชิงแชมป์ครับ มาต่อยที่มวยดีวิถีไทยใน5ไฟชนะรวดเลย ก็ราคาบรรยากาศหน้าเสือแข็งแล้วก็ เข่ากับเข่าเนี่ยผมมองว่าวงในยก4เนี่ยเจ้าเหนือธรณีเขาจะรอเร่งประมาณยก4เขาจะเก่ง คู่ขี้สูสีบรรยากาศดีกว่าครับวันนี้5ดาวไปที่กำไรหยกเล็กครับคู่แรกประจำรายการเปิดหัวเลยเพราะว่าได้ใหญ่ครับได้เวทด้วย ไม่หลับไม่หล่นอย่างเดียววันนี้ดีกว่าครับออกเป็นมวยชอบ5ดาว สรุปมวยชอบทั้ง4คู่คู่แรกชอบไปที่กำไรหยกเล็กคู่2ชอบเหนือธรณีพุทธประชาชื่นคู่3ชอบไปที่9สาตาครับคู่ที่4ปิดท้ายรายการชอบไปที่ปั้นทองสวนสุนันทายิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ